ราตรีไม่โรยร่วง ตอนที่7ยาสลักสุคน เจ้ากลัวเหรอ
ข้ากลัวอะไร ข้าไม่ได้แซ่หลี่
แล้วทำไมใจเต้นเร็วขนาดนี้
ข้าอาจจะไม่ได้ยิงธนูมานานแล้วก็เลยตื่นเต้นบ้างแค่นั้น
เขาเหลียงเวย
อะไร
เจ้าบอกว่าเจ้าอยากเป็นแม่ทัพหญิง ฤดูล่าสัตว์ของทุกปีต้องไปล่าสัตว์ที่เขาเหลียงเวย ต่อมา ข้าไปตั้งวัดหวีขึ้นที่เขาเหลียงเวย และไปรอเจ้าในฤดูใบไม้ร่วงทุกปีแต่เจ้าก็ไม่เคยมา
离开心头丹青所留，翰墨千秋，不知淹没挥毫低首。文人风骨，尘封后若旧，冠卷帖，世事正如梦。笔下锋芒在，破阴霾，
ดาบที่ทำลายวัดนั้นทำลายสองมือนี้ของข้า
这支书只分黑白。
ไม่อาจง้างคันธนูได้อีก
世间混沌生，谁心执着，偏将它劈开。
ความจำข้าสับสน
举不忘，
คนที่พบเป็นใครข้ายังไม่รู้
但书斋外人间的百态。我知泪痕，
ความฝันในวัยเด็กเหล่านั้น ก็ลืมเลือนไปพอสมควรแล้ว
挥剑留书之伤怀。
ถ้าหากท่านคือเขาในตอนนั้นจริงๆ
几许篇章何在？清辉梦里云天外，挥之之处。
เห็นข้าในตอนนี้ คงผิดหวังมากเลยสิ
长眠静默等待，残明上斜阳西照，理发仍在，生鸳鸯相伴。
หนังด้านนี้เกิดได้เมื่อถือคันธนูมาหลายปี
三杯帖，又还金汉明月来。
เจ้าไม่เคยเปลี่ยนไปเลย เซี่ยหวานอิน กำแพงสูงไม่อาจกักขังเหยี่ยวนกได้
ฮองเฮาทรงอยากเลือกคู่ครองให้รัชทายาทอีกเหรอเพคะ
รับชายาและให้กำเนิดทายาทเร็วหน่อย จึงจะนั่งตำแหน่งรัชทายาทได้มั่นคง ไม่มีสกุลเซี่ย สตรีสูงศักดิ์ในอันตูยังมีมากมาย ไม่อาจปล่อยให้ฉือเอ๋อหลงมัวเมาเช่นนี้ต่อไปได้ อ๋อจริงสิ อีก2 วันก็คือวันที่9 เดือน 9แล้ว ข้าอยากจัดชุมนุมงานเลี้ยงซุ้มกระโปรงขึ้น ถึงตอนนั้น จะต้องเลือกให้เขาสักหน่อย นี่เจ้าดูนี่เป็นยังไง
จวนรัชทายาท
คุณหนูไปนี่คือของท่าน
ข้าดื่มชา
งามจริงๆ
ดูอันนี้
ไม่เจอกันนานเลยนะ
มาเช้าขนาดนี้เชียวไม่เจอกันนานเลยเสื้อผ้าชุดนี้ตัดได้งดงามจริงๆสั่งตัดที่นั่นมาเหรอไว้ข้าไปลองดูด้วย
ที่งั้นข้าไปก่อนนะ
คุณหนูดื่มชา ข้าจบเรื่องการแต่งงานของรัชทายาทไปแล้วจู่ๆฮองเฮากลับเรียกชุมนุมสตรีสูงศักดิ์จัดงานเลี้ยงซุ้มกระโปรงขึ้นคิดว่าคงอยากช่วยเลือกพระชายาอีกครั้ง อีกเดียวเจ้าอย่าได้ทำตัวโดดเด่นจะได้ไม่เกิดปัญหาเข้าใจหรือยัง
วางใจได้ สงบเสงี่ยมเชื่อฟังสำหรับข้าแล้วง่ายดายที่สุดทำตัวโดดเด่นกลับทำให้ข้าลำบากใจ การชมชอบทิ้งหานเป็นเรื่องที่ข้านอกรีดนอกรอยที่สุดแล้วในชีวิตนี้ข้าจะไม่ระมัดระวังเต็มที่ได้ยังไง คุณหนูฮองเฮาเรียกคุณหนูพบตามลำพัง
ข้าจะตามเจ้าไปเดี๋ยวนี้ องค์ชาย
อาอิน ข้าทำให้เจ้าลำบากใจหรือไม่
องค์ชาย ขออวยพรให้ท่านได้อภิเษกสมรสกับคนดีในเร็ววัน ต่อไปเราอย่าได้พบกันตามลำพังอีกเลย เอ๊ะ องค์ชายโปรดปล่อยหม่อมฉัน วาสนาของเราหมดสิ้นแล้วขอองค์ชายได้โปรดปล่อยด้วย
ปล่อยเหรอมิตรภาพ10 ปีของเราจะให้ข้าปล่อยได้ยังไง
รัชทายาทโปรดให้เกียรติตนเองด้วย
อาอิน เจ้าใจร้ายเหลือเกิน ตั้งแต่พบเจ้าครั้งแรกที่โยโจข้าก็สาบานว่าชีวิตนี้จะแต่งงานกับเจ้า การเป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปี เทียบไม่ได้กับการอยู่ด้วยกันเพียงเดือนเดียวกับตองฟางจุ้ยเหรอ
องค์ชายยังจำได้หรือไม่ตอนพบกันครั้งแรกท่านเคยกัดไหล่ของหม่อมฉัน
จำได้แน่นอน
เช่นนั้นองค์ชายจำได้หรือไม่ที่ท่านกัดนั้นคือไหล่ข้างไหน หม่อมฉันกำลังจะไปพบฮองเฮา หม่อมฉันถวายบังคมฮองเฮา
รีบมานี่มาเด็กดีมานั่งข้างๆนี่มา
นี่ฮองเฮาทรงประชวรเหรอเพคะ
เปล่าหรอก แค่ต้องการตรวจธรรมดาธรรมดา
แม่นางผู้นี้คือ
<laughs> คนนี้นะคือท่านหญิงติ้งเป่ยที่ฝ่าบาททรงแต่งตั้ง ผู้หญิงของราชครูคนปัจจุบันนะ
อ๋อคารวะท่านหญิง นี่
ท่านหมอหลวง ร่างกายข้ามีอะไรแปลกๆเหรอ
กระหม่อมไม่รู้ว่าควรจะกล่าวดีหรือไม่เพียงแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับชีวิตท่านหญิงกระหม่อมหวาดกลัวยิ่งนัก
หมอหลวงรีบลุกขึ้นเถอะเรื่องนี้จะเริ่มพูดจากตรงไหนรีบลุกขึ้นมาตรวจชีพจรให้ท่านหญิงเร็วเข้า
พะยะค่ะ
มาเร็ว
ค้นพบในเวลาที่เหมาะสม
นี่คือ
ทูลฮองเฮา นี่เป็นร่องรอยของการถูกพิษของท่านหญิงบัดนี้พิษเข้าสู่ปอดแล้วอันตรายอย่างมาก ขอแค่ผู้วางยาพิษกระตุ้นมันชั่วพริบตา ก็จะเอาชีวิตท่านหญิงได้ทันที
ฮะ เรื่องจริงเหรอ
เรียนท่านหญิงกระหม่อมไม่กล้าปกปิดแม้แต่นิดท่านหญิงถูกวางยาพิษประหลาดเกินครึ่งเดือนแล้ว
ครึ่งเดือน แต่ว่าข้าไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ครึ่งเดือนมานี้ท่านหญิง มีอาการ กลัวหนาวชอบร้อนปวดหัวราวกับมีอะไรกวนมีอาการใจเต้นและชักหรือไม่
ท่านหญิงอยู่ในกระโจมส่วนตัว ไม่พบคนนอก จะไปมีโอกาสให้ถูกพิษได้ยังไง
พิษนี้ทำร้ายคนไร้รูปรอยปกติไม่รู้สึกอะไร เพราะว่าถูกแอบวางยาจำนวนน้อยๆอยู่หลายครั้งค่อยๆทำไปอย่างช้าๆดูท่า จะต้องเป็นคนใกล้ชิดท่านหญิงตลอดเวลาเป็นแน่ ถึงได้มีโอกาสเช่นนี้
เช่นนั้นหมอหลวง รู้หรือไม่ว่ายาพิษนี้มีชื่อว่าอะไรกันแน่
พิษนี้พบได้ไม่บ่อย ก็หม่อมเองก็ได้พบในหมู่ชาวบ้านเข้าโดยบังเอิญ มีชื่อว่า ยาสลักสุคน
แต่ว่าจะต้องกินยาสลักสุคน ยานี้ไม่ส่งผลเสียต่อร่างกาย เพียงแต่กินลงไปแล้ว ร่างกายจะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว มีแค่นกกระสาของข้าที่ได้กลิ่นมัน
กระหม่อมจะกลับไปที่สำนักแพทย์หลวงเขียนเทียบยาเพื่อจัดยาให้ท่านหญิงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้คือต้องอยู่ห่างจากแหล่งพิษนี้ให้ไกลบัดนี้พิษเข้าสู่ปอดแล้วถ้ายังรับพิษต่อไปยาก็จะลุกล้ำเข้าสู่กระดูกก็จะไร้หนทางรักษา
รีบไปซะอย่าได้ชักช้า
ท่านหญิงโปรดตามข้ามาด้วย
ไปเถอะอินเอ๋อ
หม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
ไปเถอะ ออกมาเถอะ ทำใจไม่ได้แล้วเหรอ แล้วตอนนั้นยังจะวางยาพิษนางอีก
กระหม่อมถูกกำหนดให้สืบทอดบัลลังก์ หากว่าอาอินเป็นฮองเฮา สกุลเดิมมีอำนาจเกินไป พิษนี่ก็เป็นแค่ไพ่ตายเท่านั้น บัดนี้โตฟางจุ้ยก็วางยาด้วย ก็โทษกระหม่อมไม่ได้อีกแล้ว รอให้พิษกำเริบก็มีแค่กระหม่อมที่ช่วยนางได้ ตงฟางจุ้ยก็จะยอมปล่อยมือนาง ทำเช่นนี้ อาอินจะได้กลับมาอยู่ข้างกายกระหม่อม ครั้งนี้ กระหม่อมจะต้องปกป้องนางให้ดี
อาอิน เจ้ากลับมาแล้วเหรอ เมื่อครู่นี้ฮองเฮาเรียกเจ้าไปทำอะไรเหรอ ฮะ อาอิน อาอิน
ฮะ อ๋อ
อาอิน เจ้าไม่เป็นไรนะ เหตุใดจึงดูไม่สบายใจ
ข้าไม่เป็นไร เหตุใดทุกคนกำลังปักผ้ากันล่ะ
เมื่อครู่หลังจากที่เจ้าไปแล้ว เต๋อกงกงมาแจ้งพระบัญชาของฮองเฮา ให้ทุกคนปักผ้าชิ้นหนึ่ง เจ้าก็รีบปักเถอะ เจ้าพูดถูก ข้าเดาว่าครั้งนี้ฮองเฮาต้องการคัดเลือกชายาให้องค์รัชทายาทจึงต้องทดสอบคุณหนูตระกูลต่างๆ
ใครๆก็รู้ว่าคุณหนูตระกูลเจียงเป็นยอดฝีมือด้านนี้ เจ้าต้องระวังตัวหน่อยนะ อย่าให้ฮองเฮาเลือกเจ้าเข้าวัง
ไร้สาระน่าครั้งนี้ข้าตั้งใจเลือกได้ที่เรียบง่ายที่สุด ปักดอกไม้ที่ธรรมดาที่สุดแล้ว วางใจได้ ข้าจะไม่แย่งชิงกับใคร
ข้าเบื่อการทำของพวกนี้ ข้าจะออกไปนั่งข้างนอก เจ้าปักไปก่อน
เอ้ย อืม เฮ้ย ฮะฮะ โอ้โอ้โอ้ อ๋อ <laughs> อืม โอ้ คุณหนูสกุลเจียงช่างเป็นกุลสตรีจริงๆคุณนางเจียงเจ้าสอนลูกได้ดีมาก
<laughs> ลูกสาวของกระหม่อมฝึกฝนเรียนรู้คำสอนสตรีและคุณธรรมสตรีมาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
ไม่จะเงียบขรึมและไม่ค่อยฉลาดแต่นิสัยยังคงเรียบร้อยเชื่อฟังพะยะค่ะ
อืม ไอ้ นี่เราสตรีที่ก่อเรื่องอื้อฉาวมามากมายล้วนเกิดจากความฉลาดเกินตัวไม่ค่อยฉลาดและเชื่อฟังดีสิจึงเป็นคุณธรรมของสตรี
<laughs> ฝ่าบาททรงชมเกินไปแล้ว
เออ อืม <laughs> คุณนางเจียง วันเวลาดีๆของเจ้ายังรออยู่ข้างหน้านะ อืม
อ๋อบุตรีของกระหม่อมเป็นคนต่ำต้อยและซื่อบื้อ
<laughs> อืม
หากต่อไปได้รับความโปรดปรานจากฝ่าบาทกระหม่อมขอขอบพระทัยในพระมหากรุณาธิคุณ
อ๋อ <laughs> ลุกขึ้นเถอะลุกขึ้น
จริงสิเสด็จแม่ เรื่องนักฆ่าที่ลอบปลงพระชนเสด็จพ่อ เตรียมพร้อมหรือยัง เสด็จพ่อยังทรงระแวงลูกและท่าน การกระทำในวันนี้ ต้องสำเร็จเท่านั้น จะล้มเหลวไม่ได้
ฮะนักฆ่านักฆ่าใครก็ได้คุ้มครองข้าทีแล้ว
อะไรเนี่ย นักฆ่าระวัง
คุ้มครองข้าด้วยคุ้มครองข้าด้วย โอ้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 อย่า
เสด็จพ่อระวัง ลูกขอยอมสละชีวิตเพื่อเสด็จพ่อทรงหนีไป
ตกฟังด้วย
ชื่ออ๋อ เจ้าไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร
ครั้งนี้หูหยินทำได้ไม่เลว
อะไรนะ
เมื่อตกอยู่ในอันตรายรู้จักเรียกชื่อสามีแล้ว ข้าดีใจมาก
ช่างบังอาจยิ่งนักแต่ท้าวโอรสสวรรค์เช่นนี้ถึงกับกล้าทำการอุกอาจ
จะต้องจำไว้ ต่อไปไม่ว่าเจอเรื่องอะไร ข้าจะอยู่ข้างเจ้าเสมอ
ชื่ออ๋อรีบพาพ่อกลับเข้าวังเร็วเข้า ระวังระวัง
อาอิน
ตงฟางจุ้ย ข้าควรเชื่อใจท่านหรือไม่
อาอิน